สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับทีมงานอีสานมวนกุ๊บมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู
ปลาราดพริก
ไปเบิ่งกันเลย
สูตรทีมงานอีสานมวลกรุบครับ
ไปเก็บผักก่อนแม่เจ้าไปใส่เสื้อไหม
ได้ใช่เสียครับ
เดี๋ยวเฮาสิไปเอาใบกะเพรา เอ๊ะ เฮาสิไปเอาใบกะเพราอยู่ไส
กูมีเดี๋ยวทางเลือกสุดท้ายมันบ่ได้อีหลีก็ได้เฮาเดี๋ยวกูพาไปเอาเดี๋ยวกูพาไปเอา
ไป
อ่ะ มันเสียหน้าบ่ได้เด้จังซี่เฮา
ไปหยัง
คันบ่ได้ไปกับเฮานี่ ยอมถึกให้ดีกว่าเสียหน้านะ
ได้ตัวโอ้ยเผื่อแนวอยู่แนวกินเนาะมื้อแลง
ยอมเพื่อพี่น้องยอมถึกให้นะ
นี่ใบกะเพรานี่
นี่แหละกูว่าจะมาเอา
แม่น
ยอมถึกให้แม่กูปลูกเขาก็ปลูกกล้วย
ต้นนี้ละต้นนี้ละ
เอาไปเลยไปเลย
ว้าย
โอ้โหเอิ้นคำ
เมียนขอกล้วยมันงามเหมือนเสาบ่ ไปพักไปเขาลงไป
มีใบมะกรูด อยู่พอผู้ใหญ่เกลือมันต้องยิงไง
เอา
เงี้ยบ่เอามิมบักห่าคุณพี่แจครับ
ดีไหมยัง
พี่แจครับ
ได้ นี่นะครับเข้าไปเก็บผักมาบางหัน มีใบมะกรูด ใบกะเพรา ซ้ำนี่ครับ นี่ อีก ควายยังควายนี่คู่ควายยัง
อีสานทั่วอีสานมูลกรุบ
เบิ่งบรรยากาศขั้วรถพูดอะ
เบิ่งพอขั้วแน่เบิ่งพอขั้วแน่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อครัว ตอนนี้มีแต่พ่อครัวแม่ครัววันละมี แล้วหรอบ่แล้วหรอบ่แล้วหรอบ่นี่
ได้แล้วเอาบอล
โอ้โหสวยสวยพี่สวย
เป็นไง
โอ้เฮ็ดยังพี่เฮ็ดยังเฮ็ดยัง
ว่าบักอามึงป้าจังบ่นี่มึงเบิ่งแน่
สูตรได้นี่
เฮ้ยงูจับหัว
ไม่ที่กลัวบักเทดินมาให้แสบ
แม่น ใส่น้ำลงไป
งูจับสูตรอีสานมวลกรุบครับ
เออ
กำใส่ได้
เปิดไฟเฮ็ดยัง
เย็ดเลยกูใส่ปลา
นี่คือเจียดป้อมทำอะไรครับ นี่
กูใส่ปลา
อุใส่ปลา อุใส่ปลานี่ภาษาไทยแปลว่าอย่าง ขัว
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ขัวบ่
อุ๊บอุ๊บ อุ๊บขี้ปลา
ใส่ปลา
อ๋อขี้ปลา
อันนี้คือเมนูปลาราดแพะ
โอ้ปิดเนี้ยไฟเนี่ยไม่เห็นเลย เออเอา นี่คือเมนูอะไร
ปลาราดแพะครับ
ปลาอะไรยัง
ปลาราดแพะ
ปลาราดพริก
แห้ถูกแล้ว
ลง
ปลา ราดพริกราดพริก บอกเลยนี่สูตรยังเสียบอลสูตรยัง
หน่อยกูไม่ทำอีกดิ
อัน
วันนี้มาอร่อยกับบอลนะครับ
อีสานมวลกรุบครับสูตรอีสานมวลกรุบ
ตามด้วยนะครับใบมะกรูดทอดครับ
บ่เข้มจนเลยวะ
ใบมะกรูดทอดครับ
บ่สู้กล้วยทอม
ใบกระเพราทอดครับ
ไปกับพ่อถอดหัวลุกไป
โอ้ยมึงกล้วยทอมแน่กล้วยทอม
ใบกระเพราทอดครับ
บ่สู้ครับไอ้บิ๊กจอม
สีเนี้ย
จับลงไปครับเงี้ย
นี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยหนังถ่องเลย
โอ้มันซิมของแซ่บโพด
โว้ย นายมันเดี๋ยวปัด
ไปแล้วไปแล้ว
มันยังผู้ใดโทรมา
สวยครับ ใบกระเพราครับ
เร็วๆเนี่ยบอกไว้โทรมา
เอาทั่วมาก
เอิ้นมึงขอ
ไม่ได้ปะ พะโล้โหด
ขาขวาแน่วะกูกินได้เกลือ
จำครับจำน้ำ คุย
อื
ปลาเจ้าลุยครับลุยลุยลุย
ม อืม
ตำรวจไปนอนที่นอนอยู่นอน
นี่คือเมนูปลาราดพริก
เขาเลยบ่อยนอนนอน
ใกล้หมดแล้วได้
คำดีเสือ
ป่ะเนี่ย
เขาถ่ายรูปเอาวันนี้
พี่จานพี่ถ่ายรูป
โอ้เลยครับคำ
เงินขอควายงามเหมือนเสาปะ ไปพักไปเขาลงไป
เศร้า
ไปดาบลงไป
เขารอบเด็ก มา อ้าวหน่อยพวก ยำหัวก็ยัง
เมื่อเห็นแต่กูถ่ายกล้องนี่แหละ
อืม